ต้มมาม่า เว้ย ไปสามห่อ เอา สามห่อเลย อยากจะมาม่าหรือวะ น้ำ นี่ เอาไว้เลยหิว ท้องห้องจอกๆอยู่ หิวข้าว ผักกูมีบาน ผักกูเบิดว่าผัก สามห่อเลยหลุด แต่ก็บ่หิวหรอกเว้ยกินเพื่อดูซื่อ สามห่อ ค่ำละห้าโมง ตอนนี้ห้าโมง ห้าโมงห้าโมง เจอแล้วเดี๋ยวต้มมาม่าเลยเฮา จักสิแดกหยังเว้ย ข้าวมีอยู่ ในกะละมังตู้เย็น ปลากระป๋องเท่านั้นแหล้ว ปลากระป๋องเหลืออยู่ ห้าหกป๋องเหลือมีอยู่ปลากระป๋อง กล้วยมีตัว สแต็กกล้วยดิบนี่ กล้วยดิบมี สแต็กกล้วยดิบ หกโมง ค่ำพอดีกำลังหกโมงหกโมงแล้วแหละ ประมาณหกโมง รถอันห่าน ต้มยำกุ้ง มาม่าต้มยำกุ้ง น่านฮ้อนจังเบิด สแต็กกัน แบบแห้งๆเด้เนี่ย แบบน้ำอุ่นๆพอเนี่ย รุ่นนี้ บ่ต้องถึงกับร้อน แบบอุ่นๆพอ ผัก ผักก็บ่มี อยู่ร้านค้าเด้อผักบ่มีเงินซื้อ ผักกะหลอกกะหล่ำผักอั่นต้นหอม หัวผักกาดผักบุ้งอยู่ร้านค้า แต่ไม่มีตังค์ซื้อเว้ย ตังค์เอาไว้ซื้อเหล้า ร้านค้า แดกสแต็กมาม่าไปก่อน ห่วยนานร้อนแท้บุนี่ ปานใดสิร้อน นานร้อนเลย แดกมันเบิดเด้อตีละสามห่อ ตั้ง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 ว่าสามห่อ